คำตัดสินว่าร่างพระราชบัญญัติกู้เงิน 2 ล้านล้านบาทขัดรัฐธรรมนูญ ไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมาย แล้วก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบในทางการเมือง แต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ทำให้ประเทศเสียโอกาสในการพัฒนาประเทศครั้งสำคัญ เพียงเพราะความไม่คุ้นเคยกับวิธีการใหม่ๆ ที่ถูกนำมาใช้สนองนโยบายของรัฐบาล ไปติดตามการวิเคราะห์ประเด็นนี้นะคะ โดยทีมบรรณาธิการข่าวสำนักข่าว DNN ในช่วง DNN FOCUS ค่ะ
DNN FOCUS เรื่องคำสั่งศาลหยุดการพัฒนาประเทศ ไม่ใช่เรื่องเกินเลยความจริง หากจะกล่าวว่าคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ เห็นว่าร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน เพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศ ขัดรัฐธรรมนูญ และมีกระบวนการตรากฎหมายที่ไม่ชอบ เป็นการตัดโอกาสในการพัฒนาขีดความสามารถของประเทศ และโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม ซึ่งเป็นนโยบายโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาระบบรางเพื่อขนส่งมวลชน และบริหารจัดการระบบขนส่งสินค้าและบริการที่รัฐบาลแถลงต่อรัฐสภา เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2554 ในขณะที่ประเทศไทยสารวนอยู่กับการตีความตามเทคนิคกฎหมาย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ได้ลงนามในโครงการสร้างเครือข่ายรถไฟเชื่อมภายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีมูลค่ากว่า 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อวันจันทร์ที่ 5 พฤศจิกายนปีที่แล้ว รวมระยะทางยาว 220 กิโลเมตร เชื่อมแขวงสะหวันนะเขตของลาวกับเมืองลาวบาว ทางตอนกลางของเวียดนาม โดยรถไฟความเร็วสูงของลาวจะเป็นการเชื่อมต่อเครือข่ายรถไฟในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่สิงคโปร์ มาเลเซีย ไทย ลาว เวียดนาม คุนหมิงของประเทศจีน แต่ศาลรัฐธรรมนูญของไทยยังคงให้ความสำคัญว่าการใช้จ่ายเงินแผ่นดินจะกระทำได้ก็เฉพาะที่อนุญาตไว้ในกฎหมายว่าโดยงบประมาณรายจ่าย และการจ่ายเงินต้องเป็นไปตามกรอบวินัยการเงินการคลัง เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าร่างกฎหมายขัดรัฐธรรมนูญ หากอยู่ในสถานการณ์ปกติ รัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบด้วยการลาออก เพราะเป็นความผิดทางการเมืองไม่ใช่ความผิดทางอาญา โดยการกู้เงินมาเพื่อใช้พัฒนาการคมนาคมของประเทศ รัฐบาลอธิบายว่าเป็นวิธีการใหม่ ซึ่งทำให้คนที่ไม่คุ้นเคยเกิดความไม่สบายใจ ดังที่เช่นเคยเห็นความไม่สบายใจในลักษณะนี้เกิดขึ้นมาแล้วในสมัยที่รัฐบาลทักษิณชินวัตรคิดนโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรคที่ได้ใจคนรากหญ้า หรือแม้แต่โครงการรับจำนำข้าว ซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนที่รัฐบาลน้องสาวพันตำรวจโททักษิณแถลงต่อรัฐสภาว่าจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จในปีแรก เพื่อยกระดับราคาสินค้า และให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งทุน คนที่ไม่คุ้นเคยก็แสดงความไม่สบายใจด้วยการขัดขวางการดำเนินโครงการในทุกรูปแบบ ไม่ว่าสมมติฐานการตัดสินว่าร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศขัดกฎหมาย จะมาจากความกังวลว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงอาจไม่สอดรับกับเศรษฐกิจพอเพียง หรือข้อสังเกตที่ว่าถนนลูกรังยังไม่หมดจากประเทศไทยจึงยังไม่จำเป็นต้องสร้างรถไฟความเร็วสูง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ได้สรุปแล้ว ประเทศไทยยังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะดำเนินโครงการดังกล่าว เป็นคนเพียง 9 คนที่สามารถชี้เป็นชี้ตาย ทำให้การพัฒนาประเทศต้องหยุดชะงัก ทำลายนโยบายรัฐบาลที่แถลงต่อรัฐสภาและรับปากไว้กับประชาชน โดยไม่ต้องรับผิดชอบ